เคลียร์ประเด็นรถมือสองป้ายแดงทำได้จริงไหม พี่น้องขา เอฟ ซี เสียงแตกคือเกิดคำถามมากมายในโลกออนไลน์แล้วก็สื่อโซเชียล
อืม
ว่ารถป้ายสองไอ้รถมือสองเนี่ยมันมีป้ายแดงได้ไหม
อืม
แล้วทีนี้สาวกุ๊กมันมีนะคะเพจดัง หรือว่าสื่อข่าวสื่อดังที่ได้โพสต์ข้อความหนึ่งออกไป ทีนี้เราไม่รู้หรอกว่าเขาหมายถึงใครเพ่ราะในตัวข้อความเนี่ยไม่ได้สื่อถึงใครนะสาวกุ๊ก
อืม ใช ใช่ค่ะ
แต่คอมเมนต์มันเป็นเอกฉันท์
เออ มันเกิดขึ้นจากที่ว่าเมื่อวาน
อืม
น้องซันได้โพสต์รูปคู่กับรถหรูป้ายแดง เออหลายคนก็เลยเข้าใจผิดว่าเป็นรถมือหนึ่ง
อืม
แต่คลิปก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม
น้องซันกับพี่แพรวได้ไปดูรถกันที่เต็นท์มือสอง
อืม อ่า
เขาก็ไม่เคยปิดบังใช่ไหมสาวไอ
จ้ะ ใช่อืม
ไม่เคยปิดบังว่าไปดูรถทางเต็นท์มือสอง รถหรูทางเต็นท์มือสอง
อืม
คือเต็นท์นั้นส่วนมากก็จะมีรถหรูจะใหม่ อ่า หมายถึงว่าสภาพ
อืมอืม
ขับไปไม่นาน หรือยังมีป้ายแดง
เออ
หรือยังมีรถ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถถูกรางวัล คนไม่ใช้เอาไปขายต่ออย่างเงี้ย
ก็มี
รถยังไม่เขาเรียกลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ลงทะเบียน อืม
นั่นแหละ หลายคนก็เลยสงสัยว่ารถหลายปี ทำไมมันยังมีป้ายแดงมันผิดกฎหมายเหรอ
อืม
จนเพจนี้ทางเพจข่าวดังเลยค่ะ
อืม
เออ ได้เอามาลงไว้แบบนี้ อาสายลองอ่านดูดิ
อ่าเพจคนลูกทุ่งนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตเพจคนลูกทุ่งนะซึ่งเขาโพสต์ไว้แบบนี้ว่าเพจคนลูกทุ่งและรายการคนลูกทุ่งไม่สนับสนุนและเสนอข่าวศิลปินที่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
อืม บวกกับหัวข้อที่ขึ้นว่าเพจคนลูกทุ่งและรายการคนลูกทุ่งไม่สนับสนุนและเสนอข่าวศิลปินที่ทำผิดกฎหมาย อาทิสวมป้ายทะเบียนปลอม จากป้ายดำเป็นป้ายแดง
เออ
อันนี้แหละค่ะพี่น้องขาข้อความตรงนี้
อืม
ซึ่งเพจคนลูกทุ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร แต่เขาอาจจะหมายถึงเจตจำนงของเขาแต่คอมเมนต์เนี่ยเขาไปพ่วงหรือว่า
ค่ะ ใช่ พ่วงในทิศทางเดียวกัน
ใช่
ว่า อ่า หมายถึงรถน้องซันที่ได้ออกเมื่อวานใหม่ๆ รถหรูที่ได้ออกใหม่ๆว่า
อืม อืม
เออ บางคนก็ ก็ไม่รู้เนาะ บางคนก็ไม่ได้เสพข่าวก่อนหน้านั้นว่า อ่า แพรวพราวไปดูรถกับน้องซัน
อ่า
เออ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีแล้วแหละว่าบางคนเห็น เห็นก็ว่าแพรวพราวเป็นคนเปย์
จ้ะ
แต่น้องซันก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ตัวเองหามา
จ้ะ
อยากได้รถหรูไว้ขับสักคัน เออ ประมาณนี้ แต่มันก็เลยเป็นประเด็นจากไปที่ว่ารถมือสอง แต่ทำไมยังเป็นป้ายแดงมันผิดกฎหมายหรือไม่
ป้ายแดงเออ คือมันเกิดการถกเถียงกันเนาะ
เออ แม่มันคือการถกเถียงกันพี่น้อง แล้วเราก็เลยสงสัยคือกัน เฮาก็งงคือกัน
อ่า
เฮาก็เลยไปเห็นในตอตอ
อ่า เราไปหาข้อมูลมานั่นแหละเออ
ในตอตอไปหาข้อมูลเออเราก็เลยไปหาข้อมูล อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทางตอตอของคุณ คุณพังเนาะ นี่ค่ะ
อืม
เป็น น่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นเซลล์เต็นท์รถหรูที่นี่
อืม
อ่า เพื่อกะได้ออกมาอธิบายให้ฟังค่ะพี่น้อง
อ่า มาให้ฟัง อ่ะเราฟังไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ ลองเปิดดูซิ
อ่า
รถป้ายแดงทำไมมาขาย ก็เพราะว่าเต็นท์เรามีรถถูกรางวัล มีรถที่ยังไม่จดทะเบียน ส่วนใหญ่จะเป็นรถสดๆใหม่ๆ ไมล์ไม่เกินหมื่นโลก็มี ไมล์หลักพัน ไมล์หลักร้อย ไมล์หลักสิบกิโลเพียบเลย เขายังไม่ได้จดทะเบียนเลย เขาเชื่อใจเต็นท์เราเพราะว่าเขารู้ว่าเต็นท์เราขายรถได้ราคาสูงเขามีชื่อเสียง เขาก็เลยเอารถดีๆ รถใหม่ๆ มาขายให้เรา ยกตัวอย่างอย่างคันนี้เป็นต้น คันนี้ใหม่มากยังไม่ได้จดทะเบียนเลย เป็นป้ายแดงครับบี
อืม
วาย ดี แล้วก็มี Fortuner ตัว หกสิบ ปีก็ป้ายแดงเหมือนกัน แต่คันนั้นลูกค้ารับไปแล้ว
อืม
อย่างคันนี้ลูกค้า Fortuner อย่างคันนี้เขาเอา บี วาย ดี มา turn Fortuner หกสิบ ปีไป
อืม
<laughs> ป้ายแดงเชิญป้ายแดง คนที่คิดว่าเอารถป้ายแดงมาขาย คิดว่ารถมีปัญหาจริงๆไม่ใช่ เรามีคลิปสัมภาษณ์คนที่เอา บี วาย ดี คันนี้มาขายแลก Fortuner หกสิบ ปีอยู่ใช่ปะเดี๋ยวมาตัดให้ดูเลยว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
บอกเลยว่าถ้ารถมีปัญหาเราก็ไม่ได้รับเหมือนกัน เราไม่มีนโยบายนั้นนะ
อืม
อืม
ถ้าใครมีรถป้ายแดง รถถูกรางวัล
อืม
เชิญมาขายที่เต็นท์คุณพงษ์ได้เลยครับ อยากขายรถได้ราคา
อืม
ต้องมาขายกับกู๊ดแมน
ค่ะ
อืมคือ
นี่
รถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะสกุกถ้าสรุปแล้วก็คือรถอ่าเต็นท์รถคุณพังใช่ไหม
คุณ อืม คุณพงษ์ไม่โทรมันมันตัวหนังสือมันคล้ายๆทหารอากาศ
คุณพงษ์อ๋อพงษ์โอ้คุณพงษ์ คุณพงษ์ คุณพงษ์
ทางเต็นท์คุณพงษ์ใครที่อยากได้รถราคาดีเนาะสำหรับรถที่ยังป้ายแดงอยู่เนี่ยเพิ่นก็อธิบายให้ฟังแล้วว่ามันก็ไม่ได้ผิดมันก็คืออย่างเช่นอะยกตัวอย่างอ่ารถน้องสั้น
อืม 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 อืม
ก็น่าจะเป็นรถที่ยังไม่จดทะเบียนเป็นของใคร ก็เลยต้องรอป้ายขาวจดทะเบียนเป็นของน้องซันหรือ
อืม อืม คือกรณีที่จะเป็นป้ายยังเป็นป้ายแดงนั้นก็คือรถคันนั้นจะยังไม่ได้จดทะเบียน
เออ อืมก่อนเป็น ใช่
ถ้ารถคันไหนที่จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วถึงจะเป็นป้ายขาว
อืม ป้ายขาว
จ้ะมันก็แล้วมือสองก็สามารถเป็นป้ายแดงได้
อืมปั๊ม ป้ายแดงได้
ถ้ารถคันนั้นไม่ได้จดทะเบียนเนาะเคลียร์นะพี่น้อง
อืม ใช่เราก็ เราก็เข้าใจตามนี้เหมือนกันนะพี่น้อง
อืมอืม
เข้าใจตามนี้เหมือนกันว่า เอออย่าแต่แต่ก็อยากให้อธิบายให้มันชัดหน่อยผู้รู้
อืม
หมายถึงผู้รู้ เออ ที่รู้ว่ารถป้ายแดงมันผิดกฎหมายเหรอ ที่อยู่ในเต็นท์มือสอง แต่ถ้าผิดกฎหมายทำไมเต็นท์เขายังขายป้ายแดงได้
อืม ใช่ ใช่ใช่
เออทำไมกฎหมายไม่ไปทำอะไร
เออ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ในความเข้าใจของเรานี่ คุณพงษ์อธิบายให้ฟังเราเข้าใจนะว่าไม่ผิดกฎหมาย
อืม จ้ะ
เออ แต่ทางข่าวอ่าเพจดังที่เอาลงก่อนหน้านั้นที่เราอ่านนะ
เออ อืม
บอกว่าอ่าผิดกฎหมายแต่เขาไม่ได้โยงถึงอ่าน้องซันใช่ไหมสาวไอเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเลยแต่ในคอมเมนต์
อืม จ้ะ ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่คอมเมนต์มันเอ่ยเต็มเต็ม
เอ่ยเต็มเต็มค่ะพี่น้องแล้วทางเพจ
อืม
Support เอส พี พี ก็ได้โพสต์บอกว่า
อืม
ไม่ต้องเถียงกัน แมนความเพลินเดซอไอไม่ต้องเถียงกันว่ารถมือสองทำไมป้ายแดงอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
อีพวกชาวเน็ตบางคนก็ชอบแซะ เออ
อ่ะนี่เด้อพี่น้องบ่ได้เว้าเอาเด้อว่าคนคอมเมนต์จริงบ่อันเนี้ยจริงๆค่ะเนี่ยคือใต้เพจของคนลูกทุ่งจริงๆคือคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วไม่พอก็คือแนบรูปเข้าไปด้วย
อืม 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 อืม
ซึ่งคอมเมนต์นี่บอกว่าใครสวมป้ายดำหรือป้ายแดง
อืม
แล้วมีคนไปตอบนะคะก็คือเป็นรูปน้องซันแล้วก็คุณแพรพราวแสงทองบอกว่าแหกตาดูมีคนเข้าไปคอมเมนต์ต่ออีกด้วยบอกว่ามือสองป้ายแดงคือเจ้าเก่าไม่ได้ขายรถพร้อมป้ายค่ะและเป็นป้ายแดงของร้านใส่เพื่อรอจดทะเบียนขอเลขป้ายขาวใหม่จ้ะผอ.มันสามารถทำได้
อืม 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 อืม
เออแล้วก็มีคนอ๋อผอ.คนเดิมื
อ
อ่า
ม
ผอ.คนเดิม
ผอคนเดิม
ผอ.คนเดิมนะคะเขาก็เลยบอกว่าขอบคุณสำหรับความรู้เพราะว่าบ่ฮู้นะเธอเราบ่ฮู้หยังจักอย่างเลยเนาะ
อืม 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 นี่แหละทางเพจ Support
แล้วฮู้อยู่เรื่องเดียวเนาะ
เออ ทางเพจ Support เอส แอนด์ พี ก็เลยออกมา
<laughs>
Support ออกมาโพสต์ อธิบายในเรื่องจะมือหนึ่งหรือมือสอง พวกคุณที่แซกก็ไม่ได้ไปผ่อนให้เขา
จ้ะ
ก็ไม่ได้ไปหาเงินช่วยเขา
จ้ะ
แยกย้ายกันไปทำมาหากินดีกว่านะคะ ดีกว่ามาจับผิดเขานู่นนี่นั่น
จ้ะ
แต่ใดๆทั้งสิ้น รถนี้คันนี้มันก็หลายล้าน เขาก็มีปัญญาซื้อค่ะ
อ่ะ จ้ะและเจตจำนงเขาตั้งแต่เริ่มแรกค่ะเขาไม่ได้บอกว่าฉันไปซื้อรถมือหนึ่งแต่อย่างใดคือ่
เออ อืม ใช
มีคนไปคอมเมนต์แซวน้องซันก็เลยบอกว่าผมอ่ะน้องก็ถ่อมตัวเนาะผมไม่ได้ซื้อมือหนึ่งครับ
เออ อืม อืม
ผมซื้อมือสองผมไปดูมือสองเขาก็บอกตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ เออ แล้วเขาออกรถมาเขาก็ไม่ได้บอกเลยว่าฉันซื้อรถป้ายแดงมือหนึ่ง ไม่ได้พูดเลย
อืม
แต่เขาก็ดีใจที่เขาอ่าสามารถออกรถหรูราคาแพงได้ขนาดนี้เออ
อืม อื
ถึงจะเป็นมือสอง
ม
แต่เขาก็ภูมิใจในตัวเขา
กุ๊ก
อืม
จะเป็นราคาแพงราคามากราคาน้อย
อืม อืม
น้ำพักน้ำแรงของเราและสิ่งเราที่เราชื่นชอบ
ใช่ อืม
แล้วเราคว้ามันมาด้วยตัวเองเราภูมิใจมากๆเลยนะ
อืม ภูมิใจสิคะ
เออ
ฉันจะมีรถคันเล็กๆ คันละไม่กี่แสน แต่ฉันก็ภูมิใจที่ฉันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
จ้ะ อืม
และก็ผ่อนเองโดยที่ฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนกับใคร ไม่ได้ไปขอเงินใคร
อืม อืม
แต่แฟนคลับเขาก็ยัง support เขาอยู่นะ ก็ไม่ ก็ไม่ได้ว่า เออ ออกรถมาตั้งแพง ฉันไม่หาเงินช่วยหรอกอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ แฟนคลับเขาก็สนับสนุน support อย่างเช่นเมื่อคืนด้อม เข้าด้อมกันเออ ไป
อืม
ฟินกันดูเออนั่นแหละ
หวานทะลุจอเออบักน้อยๆอยากเปิดตัวเข้าว่า
อืม
บักน้อยๆอยากเปิดตัว
เออ นั่นแหละ อันนี้อยากเว้าแห้งประเด็นนี้อยากเว้าแห้ง โอ้ยคันแขวแต่กลับไปเบิ่งเองไปติดตามเองค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับน้องซันกับแฟนคลับพี่แพรวเนาะเขาจะรู้ลึกค่ะพี่น้อง
เออ เออ จ้ะ อ่า จ้าโอเคนะคะไปต่อนะคะแล้วก็ฝากท่านหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือรู้ทุกเรื่อง
อืม
เนาะบางอย่างก็ก่อนที่จะด่าคนอื่นหาข้อมูลก่อนเด้อ
ยกเว้น อืม
เดี๋ยวสิเป็นคือเก่าเด้
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
เรื่องของตัวเอง
อ่ะ
โอเค โอเค จบจบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมือนี้เราทั้งสองคนก็ขออัปเดตเรื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับมือนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ